ครับอริยสัจสี่คือแก่นแท้หรือหัวใจแห่งธรรมะถูกแยกย่อยออกมาจากโลกุตระครับโลกุตระ ผสมไปด้วยสองแบบนั่นก็คือ ฟังกันให้ดีนะ โลกะคือโลกกับอุตระคือธรรมเรามาดูฝั่งโลกะกันก่อนเลยนะคะ โลกะผสมไปด้วยทุกข์กับสมุทัยทุกข์คือกรรมสมุทัยคือสิ่งที่ทำให้เกิดกรรมก็คืออารมณ์ครับโลภโกรธหลงกายวาจาใจ พูดง่ายๆคืออารมณ์เหมือนเส้นด้าย ที่ควบคุมเราแต่ถ้าเราหลุดจากอารมณ์ได้ก็จบครับ
อืมแล้วเราจะหลุดจากอารมณ์ได้ยังไงอะครับ
แล้วก็เรามาพูดถึงกุตระกันต่อนะครับ
อืม
กุตระ คือธรรมครับ เรามาดูฝั่งตัวละกันครับก็จะผสม ก็จะ แบ่งออกเป็นสองส่วนก็คือนิโรธกับมรรคครับ
อืม
นิโรธคือบรรเทาทุกข์
เจริญพรท่านสาธุชน ผู้มีศีลและสัมมาทิฏฐิทุกๆท่าน ที่พยายามปกป้องพระพุทธศาสนา วันนี้หลวงพ่อจะมาพูดเรื่องอริยสัจสี่ ที่พ่อแม่ น้องไนท์สอนให้น้องไนท์ท่อง และท่องได้มั่วมาก ต้องตัดเป็นตอนๆนะ อาจจะเป็นสัก5 ตอนหรือ6 ตอน ก็ต้องอธิบายละเอียด เอาว่าน้องไนท์พูดว่าอย่างไร ในคลิปที่1นี้ น้องไนท์ท่องว่า อริยสัจสี่ เป็นส่วนหนึ่งของโลกุตระ แบ่งเป็นโลกธรรม อธิบายตรงนี้ก่อน อริยสัจสี่ ไม่ใช่เอามาจากโลกุตระ ถ้าพระพุทธเจ้าไม่บังเกิดขึ้นเนี่ยจะไม่มีใครรู้เรื่องของโลกุตระเลย คำว่าโลกุตระนี่หมายถึงนิพพานหนึ่ง มรรคสี่ผลสี่ มรรคนี่คือ อริยมรรคสี่อ่ะ โสดาสกิทาอนาคาและอรหันต์ ผลก็คือ โสดาสกิทาอนาคาและพระอรหันต์เหมือนกัน มรรคสี่ผลสี่ แค่เรียกโลกุตระเก้า ถ้าพุทธเจ้าไม่บังเกิดขึ้นเนี่ยโลกุตระมันไม่มีใครรู้หรอก เปรียบเสมือนเช่นเมื่อ200 ปีก่อน คลื่นโทรศัพท์มันก็มีอยู่ในธรรมชาติ ถ้าไม่มีนักวิทยาศาสตร์เนี่ย ทำเครื่องมือไปจับคลื่นตรงนี้ได้900 800 2001 2003ก็แล้วแต่ นะมันมีอยู่โดยธรรมชาติ ถ้ายังไม่มีใครสามารถไปค้นพบเนี่ยก็ไม่รู้จัก เช่นเดียวกัน เอโลกุตระที่ว่าเนี่ย มันก็ยังไม่มีถ้าไม่มีพระพุทธเจ้า อันนี้อริยสัจสี่เนี่ย การที่บอกว่าไปเอามาจากโลกุตระนี่มันก็ผิด เพราะเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่เอามาจากโลกุตระ เหมือนกับอะไร เหมือนกับคลื่นน่ะ คลื่นที่มันมีอยู่ตามธรรมชาติคลื่นโทรศัพท์ที่เราใช้อยู่เนี่ย ไอ้โทรศัพท์ที่เราประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ย เราวัสดุมาจากไหนอะ จากพลาสติก จากสิ่งต่างๆที่เป็นฮาร์ดแวร์ แล้วมาประกอบกันเข้า แล้วมีโปรแกรมซอฟต์แวร์เข้าไปจับคลื่น แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคลื่นน่ะมันมีส่วนหนึ่งของคลื่นหรือเปล่าล่ะ ส่วนประกอบของโทรศัพท์ไม่มีส่วนใดเกี่ยวกับคลื่นเลย เพียงแต่มันมีฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์เนี่ยมันไปจับคลื่น มีสัญญาณส่ง อันนี้มันเข้าใจนะพูดแบบชาวบ้านนะ เพราะฉะนั้น อันคือ คนไม่มีความเข้าใจในพุทธศาสนาเลยคือโม้อะแต่โม้ผิด อริยสัจสี่ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของโลกุตระแน่นอน เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นการปฐมเทศนาด้วยที่สอนปัญจวัคคีย์ทั้งห้า แล้วพระโกณฑัญญะได้บรรลุธรรม อริยสัจสี่นี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของโลกุตระ เหมือนกับโทรศัพท์อะ โทรศัพท์ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของคลื่นไม่ใช่ <laughs> คนละเรื่อง คลื่นมันก็ส่วนคลื่น โทรศัพท์ก็ส่วนโทรศัพท์โทรศัพท์ก็ไม่ได้เอาคลื่นมาประกอบกันก็เป็นโทรศัพท์ได้นะ คลื่น900เนี่ยเอามาประกอบเป็นคลื่นเอามาประกอบเป็นโทรศัพท์ได้ไหมล่ะ มันคนละเรื่อง แม่มันโม้แต่โม้ไม่จริงโม้มั่วหมด <laughs> อันนี้หนึ่งแล้วนะ สอง ในคลิปนี้มีคำว่า อริยสัจสี่เป็นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคใช่ไหม นิโรธเนี่ย เขาใช้คำว่าบรรเทาทุกข์ มันก็คนละเรื่องอีกอะ นิโรธไม่ใช่การบรรเทาทุกข์ นิโรธเนี่ยไปเป็นไวยพจน์อะไวยพจน์เดียวกับนิพพานอะ เมื่อคุณเข้าถึงนิโรธแล้วก็คือคุณเข้าถึงนิพพาน คือความดับทุกข์โดยสิ้นเชิงถาวร ไม่ใช่บรรเทาทุกข์ เข้าถึงนิโรธนะมันไม่ใช่การบรรเทาทุกข์ มันเป็นการดับทุกข์โดยอัตโนมัติโดยถาวรเลย คือตรัสรู้อ่ะ หรือเป็นพระอรหันต์นะ ก็ขอจบอริยสัจ 4 ตอนที่ 1 เชิญติดตามได้ตอนที่ 2 ในตอนต่อไป